ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะวันมารีวิววันนี้เปิดถุงช็อปกันอีกรอบนะคะ จะเป็นคอลเลกชันใหม่มาใหม่เลยนะคะ เดินเข้าไปคือแบบชอบเลย ฉันขอลองตัวนี้ได้ไหม เรามาแกะตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวเนาะ นี่นะคะ เรามาต่อกันตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองเนาะ ดูซิตัวที่สองจะสวยแค่ไหนนะคะ ตัวที่สองนี่ก็จะเป็นสีฟ้าเนาะ สีฟ้าแขนยาวค่ะ ตัวที่สองก็จะเป็นสีฟ้าแขนยาวแบบนี้นะคะ สวยไหมสวยไหม เรามาเปิดถุงช็อปใบต่อไปนะคะ ใบนี้ เป็นแบรนด์ที่ซื้อมาจากไอคอนสยามนะคะ แต่ที่ AP เห็นก็จะมีอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าด้วยเนาะ เป็นแบรนด์ของ urban revivo เนาะ นี่สองตัว รอบนี้ AP ก็ซื้อมา2ตัวนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวกับสีดำเนาะ ตัวที่ใส่อยู่ก็จะเป็นของแบรนด์นี้เหมือนกันนะคะ รอบนี้ AP ก็ได้มา2ตัวเนาะ จะเป็นเขียวกับดำนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวยาวทั้ง2ตัวเลย คือจับแล้วแบบ เนื้อผ้าดีชอบ เราก็จะมากันที่ตัวสีดำก่อนนะคะ จะเป็นกางเกงยาวแล้วก็จะเป็นสายเดี่ยวเนาะ ตัวนี้เซ็กซี่สวยมาก ดูตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวออกเหลืองเนาะ เป็นสีแบบ มะนาวอะไรประมาณนี้ปะ ตัวนี้ชอบเพราะว่ามันใส่สบายมาก นี่ยาวๆ เหมือนชุดคลุมท้องอะไรประมาณนี้นะคะ AP เคยซื้อสไตล์นี้แล้วก็เป็นของแบรนด์นี้นะคะ แล้วมันก็คือมันใส่สบายดีอะ